ยางลุงยันบ่ครับนี่
บ่
ยางผู้ใดล่ะ
ยางตีคุ้ม
ฮะ
เงินหลับแล้วเงินหลับ
ยางไผเกาะ
ตีคม
ยางพ่อใหญ่คมเนี่ย
เออ
อ๋อติอ๋อ นี่
เอาละบ่เงินเดือน
เอาแล้วครับ
บ่ ไปหยังมาถ่ายคลิปนี่
หาเงิน ไป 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 โอ้ คือทั้งรถไถทั้งรถอีแต๊ก โอ้
เดี๋ยวยัดเท่าไหร่ดอก
อันนี้ครับ
เดี๋ยวยัดโล
ผมนะ 247 217 โล
ได้อยู่
22 บาท 22 บาท 50 เพิ่นเนาะ ลุงคม ลุงคม
ฉีกลงไปเลย
วันนั้นลืมถังบอก เอาถังไปให้
ฉีกลงไป ไอ้นั่นก็ตั้งเอา
รถอีแตน เอารถอีแตนมาพร้อม อันนี้กำลังทำการชั่งครับ ชั่งขี้ยาง พี่ เข็มอยู่พี่ เอ้า มีสองข้างวะ หันไปทางคุณ
มา มา ดีกิ๊กทำงานเร็ว
ให้มันไวกว่านั้นหน่อย
อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหครับ
ช้าอยู่นั่นแหละ
เท่าไหร่ครับ
644
คุณน่ะ เข่งละ 50 60 โอ้ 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 มันแล่นไปแล้ว อันนั้นใส่เข่ง อันนี้ใส่ถุงปุ๋ย
เอ้า ได้ซ้ำนี่บ่เนี่ย
ยางป่าเดียวกันครับ ยางป่าเดียวกัน
มีสองมีดบอกมาขายน้ำหมูเลย สองมีดก็มาขายน้ำหมูเว้ย
เออ บ่มีเงินใช้ติ <laughs> ขายรถแล้วสิวะ มันอยู่โดนก็มันเน่าก็
โอ้ บ่ใส่กระสอบ
เออ เพิ่นใส่กระสอบมา ใส่ถุงปุ๋ยมา เพิ่นทากันเสื้อลาพร้อม ลาชมพู <laughs> อันนี้ลาชมพู เป็นสี
หักยังออกยังบ่ได้จะสั่งเลย
มันหัก
เขาเอาไปสั่งยางโคกมา บักเขียวตะกี้นะ กับบักอุ้มนะ
มันเบิ่งกันสองอันแล้วรำคาญกูเลยหักทิ้งเลย
เออ ยังสละ สร้างคนถาม
เออ สร้างคนถาม
เออ
อันนู้นอันนี้นี่บ่ตรงกันกูเลยหักทิ้งเลย
เออ สร้างคนถาม
เออ
แน่นอน
แน่นอน
เข็มบ่ตรงกัน
ความคิดได้บ่ตรงกัน
ความเห็นบ่ตรงกันกูหักทิ้งเลย
เออ สร้างคนถาม
ซื้อใหม่ ซื้อใหม่
เครื่องโลเนี่ย
ใส่เลยแดง เครื่องโล มาเยอะเขาจะเอาไปตัวถีบที่ล่ะ
เออ
เอาไว้สั่งอีกเอาติ
ไอ้ยิงมันพ่อจะเฝ้าอะไร
ใจเย็นๆ เฮ้ย
กิน กิน โอเค
เทจวกจวก
เอาไปเท
เออ
รถให้เขา
เออ
รถเข็นเขาบอกว่ารถเข็น ล้างรถเข็นเขาด้วยเขาบอกอะ
ล้างรถให้นำแด่ติ
ขนาดนี้เล่นหมด ออกจากนั้นอยากว่าอยู่
เอารถเข็นขึ้นรถให้แน่ เอ้ย คันนี้ก็แม่น
แล้วไขบ่นี่ คันนี้ก็แม่นบ่
สามคัน
รถด้วย ขึ้น
แดงๆ รถคันนี้คันหนึ่งเนี่ย
สามคัน เอา อย่าเอาซ้อนกันติล่ะ ได้พอดี
นั่น
บอกแม่
เอ้ย อย่าไปลัดคิวเขา เนี่ยยากอีกต่างหาก ถุงปุ๋ยพุ่นน่ะ พูด เอาไปได้น่ะ ไปซี่พี่เขาหักอีกด้วยน่ะ
เชือกบ่
เออ
เชือกอัน เชือกของอันถุงปุ๋ยกับ
เออ ใส่ซี่พี่เขาหักตื่มอีก บ่ได้หยังซ้ำ เบิดละบ่พี่อวก
บ่แล้ว
เอ้า ปลาบักใหญ่นึงคือได้หลายขีด ลูกก็บ่มีเนาะ ให้ตลาดคนละเครื่องเนาะหนูเนาะ เออ ขายไก่คนละเครื่องตัวเนาะ
จ้าง อย่าบอกด้วยว่าจ้างมาเก็บ <laughs> คนละครึ่ง
ตกแล้วเฝ้าเก็บออกเนาะ
จ้างมาเก็บ เอา หันไปหาอัน เดี๋ยวเพิ่นก็มา
เสียงรถ อีหลีเลยวะ
มาหลายช่วงเนี้ย ป้าไป
มาหลายละมื้อนี้บ่ต้องเป็นห่วงหรอก
ยางเพิ่นทาสีพร้อมนะครับนี่
สีชมพูบ่
สีชมพู
ของตองเลยนะ
เพิ่นทากันราติเพิ่นว่า
ไปสอบแล้วมันไป
มาอีกแล้วครับ มาอีแต๊กหนึ่งนะครับ อีแต๊กหนึ่ง เขาอ้วก นี่ลุงคม
มาเลยจ้ะ
ชั่งเลยจ้ะ
ชั่ง
คือบ่สั่งค่าถุงปุ๋ยรถ <laughs> สิได้น้ำพร้อม เพิ่นเอาออก น้ำออก ปานนั้นบอกให้ใส่ถุงปุ๋ยมาติ
ปีน ปีน
ได้ราคาดี เพิ่นเทออกคือเก่า
สาม สาม
สาม สาม อีอ่ะ
ปีน หลัง หลัง หลัง
โอ้ พุ่นน่ะ เพิ่นกำลังขนขึ้น
ใส่กวนไก่ไปยังตัวเดียว เออ เสียง
กิโล
<laughs>
35
นี่
เราจะเอา3 4เรา
เพิ่นว่างของเพิ่นเบิด
ให้บอกว่าจะ34
คันพุ่นก็มี
ไหนเราหลดพี่34เราบอกเขินเหรอ โอ้ยสร้างขัดใจเราคักเนี่ย
อีหยัง
ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม ดูหน่อยดูดิ
ตอนนี้เนี่ย
ตกตกดูนี่นะ
เถาอ้วก ลุงอ้วก
33ไป
เฮ้ยตีนักการลงไปเลย เออยับออกมาเนี่ย
จักสั่งเราติจักแลนใส่กันอยู่
เนี่ย ตัวไหนมันเสียดกับพี่ก็ไม่ได้ของมันของยางจะของกันนะ
จักของ
เออก็จะควบเลยที่หล่ะ
ไม่ใช่ดีสู้แค่แล้วนี่แซนหรอก โป้งลงแม่เขาหยิบขืนเขาว่าห้องเราเราเยี่ยงเอาก้อนน้อยๆสามสาม
ไป
ว่านะบักเขียวตะกี้ทำไมบักเขียว ยายผมเสียวเป็ดยังอย่างก้อนน้อยๆยัง วันนี้ก็ตืมเหมือนให้ตาต้นละตืมเหมือนให้ตัวยาละ โอ้ยดอกใจเครื่องโลก ใครจะไปทำไม
เนี่ยปะยก
เออยับไปไกลๆกับของกันที่เออ
สั่งเทละนั่นนะ <laughs> สั่งเทละหน่อย มันบ่ค่อยติดกันแล้ว แตกออกเบิดแล้ว โอ้ทางพุ่นไกลแล้วแล้วครับนี่ขึ้นกำลังขึ้นยาง มาเบิ่งเด้อบ่เคยเห็นขึ้นยาง
เออขึ้นเรียนขึ้นหัวอยู่หั่นละ
เออ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ขึ้นใกล้เสร็จแล้วครับนี่โอ้ใกล้เต็มแล้วนี่เดี๋ยวอีกนิดหน่อยนี่ โอ้ ได้อีกเที่ยวหนึ่งตัวนี่เนาะ <laughs> ข้างล่างอีก
เนี่ยกูมาแล้วกู อยู่ บ่มีปวดหัวกับปวด
เอาคันไหนสิมาก่อนแล้วนะบิ๊กอัพบ่ ท่ามูติเพิ่นท่ามู เพิ่นว่า ก็ของพี่ก็ได้ เพิ่นท่ากันอยู่เพิ่นบ่
เดินมานี่ก็เหยียบ นะฮะเดินปากหักที่ดินอีก
เออ เดี๋ยวหักอีกหักตื้มอีกเนี่ยเออ
ไม่วะ
เอาหักละเอาลงแค่นี้
เดินเลย เดินเลย
เดินเลย
38
เดิน แมวนี่ลงแล้วครับท่าน เออ
ลงไว้ไกลมาตันอยู่
ครึ่งโลหน่อย
ยิ้มมาเลยครึ่งโลน่ะ
ยิ้มเลย
ไป
เออ
9 5149
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่เท
51เหลือ49หักให้พร้อม
มาแล้วมาแล้ว
หักเฮง
ตาสั่งมา
สั่งมาทางพี่
มายัง
ออกบ่ได้เทียเพิ่นตันทางอยู่
เขาว่ามั่งหนาไร
สั่งเนี้ยคุณหนา
อยู่หามันใส่รถหนึ่งพอดี
หัวหน้าตำรวจลงก่อนนั่นไป
รับตังค์รอรับตังค์ก่อนนะ รอรับตังค์ก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ
ไปเลยตำรวจจะเอาเรื่องเงิน
<laughs> เดี๋ยวเอาไปให้เราไปรถ
จะบ่ได้ขาย หน่อยนึงก็มาขายน้ำหมู
<laughs> ฉันได้เก็บ มันอันอย่างก็ มันได้จกอยู่ติขี้ข้านจก
ว้า เอ้า คือเป็นปลอมตัวไว้ก็เกลียด
ความตัวไม่ได้ครับบีอะไรให้เขาได้
ปลอมตัวเร็วเพื่อน
อ้าวเอาเมียเอาเมีย
ลุงคมของลุงคม
ได้แล้วบ่เมีย
ไม่ได้
อันนี้ของลุงคม1 2 3 4 5 6 7 8
แต่เสียมายังเมีย
โอ้ได้ตั้ง8
รำคาญ
ได้8เข่ง
อ้าวใช่เนาะ
รำคาญใส่เขาใส่เดียว
ของกอดหอมแก้มด้วย
โอ้ย
ได้ขาของมาได้ไง
โอ้ยใส่ของเขาใส่
ขาของมาได้ไง
โอ้ย
อย่ามีเด้อเมียนะปฏิ บ่มีเมียเป็นดีที่สุด สบายดัก ไปนู่นคนนึงไปยกคนนึง
เนี่ยเจ้าเราไป ไปกับพวกแกได้เถียงกันอยู่
อันนี้ของใครครับของ ลุงวักอ๋อ
ไม่ว่าก็ไปเจ้า
นึกว่าเพิ่นบ่มาเอาเทีย
33
33 โล ยังบ่ได้หัก
นี่ก็ที่เคียงนี่ ก็ที่เคียง
นี่อีกคันนึงอยู่นี่
มาแล้วครับที่เคียงแล้วถอยหลังอ่ะ
มาเข้านี่หรือไปนู่น
30
มาแล้วทางใดก็ได้ได้สองทาง
ไป โอ้
โอ้
แข็งแกร่งตัวนี้
เพิ่นมารับ
ธรรมดา
เพิ่นมาขายยางหลายคนหลายคันเด้อครับนี่
ไปย่อไปเลยผู้เดียวน่ะเออเข่งซ้ำนี่ภาษาพันสิอยากได้เมียได้หรือแต่บนนี่
เข่งน้อยเข่งน้อย
เออสิเราเนี่ยสิได้เมีย
เข่งนี่เท่าไหร่ก็30 กิโล
ใครเนี่ยเครื่องโลด ละ ไป
32
ไป
เข่ง30 กิโลเข่งน้อยเครื่อง
เอา
เข่ง
พอดีผู้นี้ อย่างนี้ซ้ำนี่แล้วเพิ่น
อืม
เนี่ย
อันนี้เท่าไหร่
สั่งตะกร้า
สั่งตะกร้า เป็นทั้งหมด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด
ไปหนี
ไป
ไปก็เอาเงินก่อน เอาเงินก่อน ถอย ถอย ถอย
ถอยมาเลยครับ เอาแล้วนี่เสืออยู่ บ้าน ถอยไปข้างใน ข้างหลังกันมา
คันนั้นถอยพุ่น เรียบร้อยครับ วันนี้เพิ่นก็มาขายยางหลายครับมื้อนี้ ขาย ขาย ฝนสิตก โอ้ บรรยากาศฝนสิตก ขาย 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 เรียบร้อยครับ กลับบ้านได้